วันนี้เราจะมาดูรถ All New Commuter นะครับ ประมาณว่าคนในครอบครัว หาบทสรุปไม่ได้นะครับ แม่บ้านอยากได้รถตู้ไว้ใช้งานนะครับ เวลาไปกับครอบครัวเยอะๆนะครับ แต่พ่อบ้านบอกว่าอยากได้รถตู้นะฮะ มาบรรทุก ครับหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน นะครับ อันนี้นะตอนหน้าเราก็จะสามารถนั่งได้นะ6 7 8นะครับ ประมาณ8ที่นั่ง นะครับ พอมาเป็นด้านหลังนะฮะก็จะประมาณนี้ นะครับ ด้านหลังก็เป็นตู้บรรทุกเลย อ้าวทีนี้ทำไงล่ะ ตกลงกันไม่ได้ก็คนหนึ่งอยากได้ รถตู้ไว้สำหรับบรรทุกนะครับขนมอเตอร์ไซค์ อีกคนหนึ่งอยากได้ สำหรับบรรทุกคนเวลาที่ว่าไปทั้งครอบครัว นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ พ่อบ้านก็บรรทุกไปเลยฮะอยากบรรทุกอะไรก็บรรทุกไป นะครับ แม่บ้านอยากได้คนในครอบครัวไป นะครับ ก็ให้คนในครอบครัวนะครับ ขึ้นนั่งสะดวกสบาย นะครับ จอ Android กล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยแล้วมันจะมีกล้องช่วยสำหรับคนขับนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ คนละครึ่งทางนะครับแม่บ้านบอกอย่างนั้น นะครับ คนหนึ่งอยากได้บรรทุกคนอีกคนหนึ่งอยากได้บรรทุกสิ่งของ ก็เสร็จเรียบร้อยไปนะครับ